สวัสดีครับพ่อรีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ว่าตามเลขฮานอยที่เก่าเนาะนะครับ แต่เราในทางของพ่อรีนะครับ ก็สิมีผลงานในเบิ่งคือเก่าเนาะพ่อรีเนาะ
ครับครับ
เอาจอนี่เอาเลขจอคือเขาดีแต่พ่อรี
จังเพราะว่า จังซี่แหละมันจังถือใจอัน FC จักหน่อย
ฮะช่วยพอวัดเขายัง
ครับ
ชุดจอเนาะ
ชุดเจาะยอดฮิตยอดฮิตครับ ชุดยอดฮิตนี่มันนี่
โอ้นี่เห็นปะ
มีหยังคุณติ ยอดฮิตนี่สิมี
ยอดฮิตสิมี
VIP แล้วหยังอีก
พิเศษปกติ VIP
นะครับอ่ะเขา33เนาะนี่733นะครับออก พอลี่ให้33เขาดีเนาะ
ครับเดี๋ยวเบิ่งดูครับตัวแดง33มันอยู่หม่องจังได
33 อยู่ทาง
นี่เด้อนะครับอันนี้นะครับ19เนาะ
ครับ
19เด้อนะครับ
โอ้มันไปเข้าอยู่ทางแดง
ว่างเขาสองน้อยเนาะ
เพิ่นสิได้จับได้ว่ามันอันเคยออกในแนวทางแบบใด
มันไปออกอยู่ตัวสีแดงทางหุ่นจัง
เขาสองน้อยนะครับ
ตัวนี้
อ๋อก็
เขา
สีแดงก็หมายถึงตัวจับเว้ยมัน
ก็นั่นล่ะ
ปกติกับพิเศษเอาแม่นปกติ พิเศษกับปกติเขาว่าน่ะ
แม่น
ค่ะ
ปกติเขา พิเศษเขา 33ปกติเขา91นะครับ
ครับ
ก็ตามต่อนะครับ ยิงเขาชุดจอยยิงมีโอกาสได้เงินดีเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เพราะว่ามันเป็นชุดจอชุดห้องคัดออกมาแล้วนะครับ มันบ่ได้ไปยายหลายตัวนะ
สิพยายามจะเฮ็ดน้อยตัวลงอยู่ดอก แต่ว่าก็คุ้มอยู่เดะบ่แม่นบ่คุ้ม คุ้มอยู่ลางเที่ยมันก็ย้ายจุดเอ้าห่วย เราต้องจับจั่งใดมันจั่งสิบ่ย้ายจุดให้นะกำลังหาอยู่
เดี๋ยวนี้ก็ชุดจอมีสี่โตวมีสี่คู่เนาะ
ครับครับ ก็แม่นมันหลายตัวก็พยายาม ให้มันออกตัวตรงให้ บ่อยากให้ออกตัวกลับเราซื้อเราก็ลงทุนเราก็ บ่ได้ลงทุนนั่นหลายภายในตัวเดียวจั่งซี้นะ
นี่เดี๋ยวจังกันพี่ปกติเราเนี่ย19ตัวเดียวเนี่ยเขาตรงๆเลยบ่ได้กลับเลยนะพอลี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีพิเศษ 33นะครับ
มันก็อยู่ในความพยายามอยู่
ถ้าพี่น้องเล่นสี่คู่นี่สมมุติว่าเล่นปกติเนาะสี่คู่เนาะ
ครับ
ก็นักตัวตรงก็ได้ตัวกลับมันก็ล่องเบาๆ
ครับครับ
ก็เขาเทิงพิเศษเทิงปกติถือว่าพี่น้องก็คงจะโชคหมานเนาะ เอานะครับเพื่ออยากให้กำลังใจพอลี่เด้อนะครับก็ติดต่อมาได้เนาะ กาชากาแฟเพิ่นนะครับ
ครับ
เพิ่นก็จะได้มีกำลังใจ
เบอร์โทรเท่าใดล่ะคุณตุ้ย
เบอร์โทร 065 090 3848เด้อค่ะ
ครับอันนี้แหละเด้อครับเบอร์โทรสองคนครับ
ครับวัตถุเป็นตุ้ยเนาะนะครับบ่รวยก็0616737278เด้อนะครับ
ครับ
ติดต่อมาได้นะผู้ใดอยากสนับสนุนค่าชากาแฟ เนาะนะครับหรือผู้ใดเห็นเลขบัญชีพอลี่แล้วก็จดไว้ก็ได้เมมไว้ก็ได้ จะบ่ได้ถามดูเนาะ
ครับครับ
งวดมาก็โอนเลยเนาะมีโชคโอ้ถือทางพอลี่จัก200เด้อสัตว์อย่างพอลี่กินกาแฟจัก20 30ก็ได้บ่จำเป็นต้องเป็นหลายเลยดอก
แม่ ครับ
เขาก็ฮู้กันอยู่ว่าฮานอยบางคนก็บ่ได้หลายเนาะ
ครับ
เป็น5บาท10บาทนะครับ10คนก็ได้เงินร้อยแล้วเนาะคนละ10บาทเนาะ
แม่นแม่นครับ
นะครับ เฮาก็เบิ่งแม่นน้อยคนนะบางคนก็เบิ่งเป็นคลิป1,000 2,000สิ คนละ5 บาท10 บาทก็ได้หลายเนาะกาแฟก็สิได้กินนี่ดอก วันนี้เขาว่ากินฮอดกาแฟดึกเด้อ
ไม่มันบ่ใส่บ่ได้เด้กาแฟ ลางเที่ยมันนั่งหลับคาปากกาเลยเอาปากกาถุยใส่กระดาษถูกระดาษไป นี่ได้เปลี่ยนกระดาษใหม่ของกันเนี่ยอยู่บ่เซา
ไอ้นั่งได้มันได้ถุยปานนั้นเด้อเนี่ย
เอามันหลับในไหม
มันนั่งหลับแล้ว
มันเที่ยงคืนเนาะ
คือส่งกาแฟซ่าพุ่นแหม
หลับใน
เที่ยงคืนน่ะ
โอ้ย
เออปานนั้นล่ะ
มันนอนกายเที่ยงคืนอีกเด้
เด้
เพราะว่าแล้วแล้วเพิ่นเข้าไปข้างในไปเล่นอีหยังอีก
มาค้นหาให้เพิ่นน่ะนะว่า
อืม
เดี๋ยวแต่
บ่อยากให้หนึ่งคือบ่อยากให้มันออกกลับ
อืม
สองคือเราอยากเฮ็ดให้น้อยตัวลง
อืม
มันก็พยายามออกหม้องนั้นหม้องนี้อยู่แต่ว่ามันก็อยู่ในของมันอยู่ใน ชุดเราเจาะอยู่นั่นล่ะ
นะครับวันที่4พันเนี่ย บ่ได้กลับทั้งสองอันเลยเนาะ
ครับครับ
ถือว่าตรงตัวอยู่นะครับเอาบางชุดร่วมพี่น้องนะ
ครับเบิ่งชุดรวมของอันวันที่5ครับ
ชุดร่วมเลยนะครับ ครับ เอาไม่ตัวอย่าง
ของวันที่5เด้อครับเด้อ
มีลาวสตาร์ เฉพาะกิจกาชาด2975จับคู่ให้2795 9775เลขเบิ้ล2200พิเศษปกติ VIP 3041จับคู่ให้กับ3401 4104แค่นี้เด้อค่ะ
เอานะครับก็ตามนี้แหละเพื่อจับเก่งก็จับตัวแดงเอาเด้อเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
บนล่างชุดบนล่างเนาะ ชุดร่วมกับเขาดีดอกนะครับ ก็มีรุดวาดเดียวนะครับ เอาเนี่ยก็ตามไหมนะครับ ก็สิมีชุดเจาะเนาะเป็น ราชตาเนาะเฉพาะกิจ
ครับ
กาชาดนะครับ แต่ช่วงนี้กำลังมาแรกมันเป็นพิเศษ
งั้น
ปกติวีพี
ครับ
นะครับ
เนี่ยมีน้อยยอดฮิตนี่แหละ
นะครับ
มาอยู่ช่วงนี้พวกพิเศษปกติ VIP
นะครับเอาเบิ่งชุด
อันนี้คนที่มักเล่นแต่ลาวสตาร์ตามสังเกตเบิ่งล่ะ
ก็เบิ่งไว้นะ
หาลาวสตาร์มาให้แล้วเด้อครับเด้อ
ก็เบิ่งไว้นะครับมักตัวใดเนาะ เอาละสตาร์กับ457ด้วยนะครับ
คัน
เด่นกับ0กับ6นะครับพอลี่
บ่เห็นหมดก็บอกเลย
ให้94 96 06 70เนาะนะครับ60 70เฉพาะกิจ3ตัวนะครับ169นะครับ เด่น1กับ9นะครับ ชุดจับให้กับ19 95 85 15นะครับกาชาติพอลี่จับ3ตัว044นะครับ เด่น1กับ5นะ บัตรชุดจับนี่มี4ไอ้04 15 41 01นะครับ อันนี้เป็นชุด ลาสตาร์
ครับครับ
เฉพาะกิจกาชาตินะครับคนได้มัก3ตัวก็จับสีแดงเองก็ได้เนาะพอดีเนาะ
ครับผมครับ
หรือว่ามักพอดีจับ2ตัวก็จับเองแน่ชุด6ตัวนี่แหละ
ครับ
มันแยกให้ชัดเจนเยอะนะครับ เลขพอลี่เพิ่นได้มาจะใส่นะครับก็คือเพิ่นหา6ตัวมาก่อนก่อนจะมาคุบจับคู่ให้เนาะ
ครับ แม่นครับแม่น ต้องหาให้มันได้หกตัวนี้มาซะก่อนจั่งค่อยมาจับคู่ครับ ก็บ่แม่นน้อยช่วยบวกลบคูณหารช่วยสิยกกำลังไล่ลงมา
FC ว่า มีบางคนเป็น FC มันทักเข้ามาคือว่าจับ1ฮอด10โลดเขาว่า
โอ้ แบบนั้นก็บ่เป็นตาลงล่ะครับ
<laughs> แล้วโอ้ย มันงานมันก็เห็นเป็นบาทเป็นเมี่ยงล่ะก็เลยว่าอยู่
อันนี้เฮาหาตัวเด่นมา
ไล่ไป
ลางเทื่อ
มันก็หลายนะ
ภายในหกตัวจังซี่บ่ล่ะ หกตัวนี่บางทีเลขมันซ้ำกันสองตัวสามตัวจังซี่ก็มี เฮาสิไปไล่ซ้ำบ่ได้ เพราะว่าแม่นเฮาได้มาหกตัว บ่แม่นว่าหกตัวสิเป็นเลขหมดทั้งหมดหกตัว บ่แม่นเด้ เฮาไล่มาลางเทื่อมันเบิ้ลไปสามสี่ตัวจังซั่นก็มี เพราะมันอยู่ในนี่หกตัว
เอาพอดีช่วยชุดพิเศษก่อนครับ เดี๋ยวต้องค่อยโซกันเนาะ
มันนี่บ่ได้เป็นถึงหกตัวดอก
สิแก้ข่าวอยู่
ครับ
อ่ะนะครับ เอาเบิ่งชุดพิเศษเด้อนะครับ
นี่เห็นบ่นี่
ชุดนางเอก ชุดเขาดีช่วงนี้นะครับ พิเศษนะครับ พอลี่ให้มาสามตัว 019 เด่น 0 กับ 9 นะครับ พอลี่ว่าช่วงนี้เลขเด่นสองตัวเนี่ยเขาดีเนาะ
ครับ ครับ
อันใดให้เด่นสองคู่คือเขาดีแท้มันว่านะครับ
ครับ
ก็เลยมา
เด่นตัวเดียวมันสิเสียโอกาสนะ
อ่ะนะครับ วันนี้มีจับให้ก็คือ 01 90 19 99 นะครับ ปกติจับสามตัว 208 เด่น 82 นะครับ จับให้ 28 08 86 88 VIP 043 เด่นนะครับ 9 กับ 3 นะครับ จับคู่ 04 09 93 49 นะครับ ตามนี้เด้อนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ผู้ใดอยากตัดเองตัดตัวแดงนะพอดีเนาะ
ครับผม
หรืออยากจับสองตัวเองก็จับได้ในชุดหกตัวนี่แหละนะครับ
ครับ ครับ
แต่ผู้ใดจับเก่งเอานำพอลี่ล่ะ พอลี่กับเขาเทื่อสองน้อยสามน้อยอยู่ชุดเด่นเพิ่นเนี่ย
ครับ
พิเศษปกติ VIP เนี่ยก็ถือว่าซื้อกันหนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับเนาะ
ชุดยอดนิยมครับ
เอาบ่ต่อเฮาเลี้ยงกันเนี่ย เลี้ยงสู้กัน
เลี้ยงสู้กันนี่เพิ่นว่าหกตัวนี่คือว่าจับฮอด 10 ไป โอ้ย มันก็บ่แม่นปานนั้น คือจังสมมุติจังซี่เอา
เป้าหมายว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โลดนะ
เออ ที่จริง โอ้ย เฮาจับ เฮาเฮ็ดหกตัวบางทีล่ะครับ บางทีมันก็
มันนี่จะเป็นแปดก็มีซ้ำ
มีตัวซ้ำกันได้หลายจังซี่แหมครับ
เออ
คือเฮาต้องหาหกตัวได้ล่ะ เฮาจังเอามาหาคู่
อันนี้นี่ว่าเนาะ ผู้ที่ว่าเป็นมันก็มีแต่ความคิดเนาะ
ครับ
บางคนก็คิดแบบวิชาการอยู่
แม่น
บางคนก็คิดแบบก่อกวน <laughs> 1 ฮอด 10 ไว้ก็มันไงมันเขาบ่ได้ไปเฮ็ดสูตรคำนวณกันดอกเนาะ พอลี่เนาะ
แม่นครับ แม่น
เอาเนาะน้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยก็ได้
ง่ายโพดคันแบบ
<laughs> อ่ะ พอลี่โชว์เช่นอีกหนึ่งให้เบิดแล้วครับ เพราะว่าได้เวลาละ อ่ะ นะครับ รวมนะครับ โชว์ รวมแคปหน้าจอเด้อนะครับบัดนี้
ชุดรวมเลยครับเด้อ
ครับ อ่ะ เบิ่งเอาเด้อนะครับ แคปหน้าจอนะครับ บัดนี้พอดี บัดนี้ชุดลาวสตาร์
ลาวสตาร์ครับ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์นี่คนมักสิเล่นลาวสตาร์หลายกว่า
นะครับ แคปหน้าจอไว้ เบิ่งเอาเด้อนะครับ โชคๆ มันๆ กัน เอาพิเศษพอนี้บัดนี้
ครับ ครับ ชุดพิเศษเด้อครับเด้อ
อ่ะ แคปหน้าจอไว้ ชุดนี้พี่น้องมันเข้าดีช่วงนี้ จับ
ครับ ครับ
แคปหน้าจอดีๆ นะครับ ลองพิจารณาเบิ่งดีๆ นะครับ เลขสี่ตัวซื้อเนี่ยก็บ่ขาดทุนเนาะพอดีเนาะ
ครับผมครับ
โชคๆ มันๆ ครับ ร่ำรวยสุขสุข สวัสดีครับ